โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปสร้าง Ad Conversion แบบเข้าข้อความกันนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็น Conversion แบบแบบที่ไม่ได้เข้า ผ่าน sale page เรานะฮะไม่ได้เข้าเว็บไซต์นะครับผมไม่ได้แนบลิงก์อะไรทั้งสิ้นนะฮะก็คือเราจะใช้ ต้นแบบนะฮะใช้ต้นแบบที่เป็น อ่าอีเวนต์นะครับผมเป็นเป็นอีเวนต์ของของ Facebook ที่ที่เราเก็บมานะฮะเสร็จแล้ว เราก็จะให้มันหา หาคนที่เหมือนกับ นะครับหาคนที่เหมือนกับ เนี่ยต้นแบบของเราเนาะแต่ว่าคราวนี้พอคนกดที่ ad เราปุ๊บมันจะเด้งเข้ามาที่ inbox นะฮะเออมันจะคล้ายๆกับ ยิง ad แบบข้อความนั่นแหละแต่ว่ามันจะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดขึ้นมานะครับผมโอเคไปสร้างกันเลยฮะตอนนี้อยู่ที่ตัวจัดการโฆษณาเนาะนะเสร็จแล้วกดสร้างครับผม อันนี้ผมจะสร้างจริงเลยเนาะสร้างจริงและใช้จริงเลยนะครับเสร็จแล้วก็ไปที่ conversion นะฮะ conversion นะอ่า โอเค เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อนะฮะเดี๋ยวผมตั้งชื่อเป็น อ่า ชื่อแล้วก็ M S G อ่า message หน่อยนะอันนี้ผมตั้งชื่อให้มันให้มันรู้ว่าอันนี้เป็น message นะนะครับผมแล้วก็ ใส่แคมเปญเนาะไอ้ใส่งบเนาะใส่งบประมาณนะ อันนี้ใส่ไปสัก หนึ่งพัน บาทนะครับผม นะ เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อ โอเคคราวนี้ผมก็เลือกนะฮะตรงนี้นะ conversion นะปลายทางตัวนี้นะฮะ ของใครที่หน้าตาเป็นแบบนี้ก็ทำแบบนี้นะแต่ถ้าของใครแบบไม่เหมือนแบบนี้นะมันจะมีแบบ ให้เลือกอยู่ข้างๆแบบนี้นะนะฮะให้มองหาคำว่า messenger นี่เนาะคลิกเข้าไป อ่าเสร็จแล้วก็ นะฮะให้หา หาพิกเซลของตัวเองเนาะหา พิกเซลของตัวเองผมก็จะเลื่อนหาหน่อย ของผมมันมีหลายพิกเซลเนาะ นี่ของผมตัวนี้นะเสร็จแล้วผมก็จะเลือกเป็น purchase ตัวนี้ นะฮะ โอเค ผมก็ก๊อป อันนี้มาเป็นชื่อของ ชุดโฆษณานะอ่าเสร็จแล้วก็จะไปที่ กลุ่มเป้าหมายอ่าตอนนี้ผมก็จะเอาไม่รวมนะฮะ ไม่รวมผมจะเอาไม่รวมคนที่เคยซื้อแล้วนะฮะ ไม่รวมคนที่ มีส่วนร่วมกับเพจนะฮะผมจะเอานี้ด้วยนะนะฮะ เอ้ย ไม่เอาคนที่มีส่วนร่วมกับโพสต์นะฮะ คือผมจะยิงหาคนใหม่ไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ผมจะเลือกเป็น ของผมเนี่ยจะเลือกเป็นต่างประเทศนะ อันนี้คือคือ ของจริงเลยนะ ผมจะเลือกเป็นทุกทุกคนในในโลกนี้เลย <laughs> นะแต่ใช้ภาษาไทย ในส่วนตัวผมนะนะฮะส่วนของใครเนี่ยเลือกเป็นเป็นเมืองไทยเนาะเลือกเป็นประเทศไทยนะฮะเสร็จแล้วก็เลือก ตามขั้นตอนของตัวเองไปเนาะอันนี้ของผมเองนี่ผมใช้ step นี้ นี่ผมยิงคอร์สจริงเลยนะ ภาษาไทย โอเค อันนี้ก็จะเป็น ใส่รายละเอียดนะ อันนี้ใส่ interest ทั่วไปนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ แล้วแต่ของของใครของมันเนาะ นี่ของผมเรื่องของผมเองเนาะ นี่ใส่ความสนใจเนาะ อ่า เสร็จแล้ว ก็เลือกตำแหน่งการจัดวาง อ่า เลือกตามปกตินะฮะ ถ้าเป็นยิงออกนอกทั่วไปนะก็ให้เลือกแค่ ฟีดอย่างเดียวเนาะ อ่า Facebook Feed อย่างเดียว ถ้าเป็น ยิงออกนอกเนาะ โอเค ถัดไปนะ กำหนดเวลาก็ต่อเนื่องนะฮะ เสร็จแล้วก็ ดำเนินการต่อ อ่า แต่ว่าของผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนะ ผมมีขอย้อนกลับไปนิดนึงเนี่ย ตรง conversion นะ conversion เนาะ คือบางทีเนี่ย บางทีนะฮะ ของใครเนี่ย มันเป็นแบบเก่าอยู่นะ แบบเก่าอยู่เนี่ย มันก็จะเป็นแบบให้ขีดๆแล้วเสร็จปุ๊บ มันจะมีให้เลือก ข้างล่างตรงนี้นะ ตรงนี้นะ มันจะมีแบบว่าให้กำหนด ช่วงเวลา conversion มันจะอยู่แถวนี้นะ แต่ของผมเนี่ยมันไม่ได้อยู่แถวนี้เว้ยนะ ผมว่าไม่ได้อยู่แถวนี้นะ มันจะอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่ข้างบนนะ เออ ผมก็กดแสดงขั้นสูงเข้าไปนี่เห็นไหมช่วงเวลาที่เกิด conversion นะฮะ ของใครที่ไม่เหมือนกันเนาะ บางทีมันอยู่ตรงนี้ หรือว่าบางทีมันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ นะสำคัญคือให้เราเลือกเนาะ ให้เราเลือกอะไรผมจะเลือกเป็นการคลิกในเจ็ดวันนะครับผม โอเค แค่นี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ไปต่อนะ อ่า เสร็จแล้วก็มาใส่รูปภาพ ข้อความเนาะนะ อันนี้ผมจะยิงอันเดียวก่อน เพิ่มสื่อเข้าไป ใส่รูปภาพ อันนี้ของผมยังไม่เคยมี ยังไม่ได้ทำวิดีโอนะฮะ <laughs> ทำแต่รูปนะ ยิงแอดแต่รูปอย่างเดียวเลยนะ นะ โอเค รูปนี้ อ่าใส่ข้อความหน่อย ข้อความเดี๋ยวไปก๊อปมานะ ข้อความที่ test มาแล้วว่ามันขายได้เนาะผมก็ไป ผมก็ไปเอามา นี่ โอเค อ่าฮะเสร็จแล้วก็เป็น ข้อความพาดหัวนะฮะ สนใจสมัครทักเลย อ่าโอเค นะครับ อันนี้เดี๋ยวใส่เพิ่มเติมหน่อย มีคนเรียนแล้ว นี่ มีคนเรียนแล้วมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย คน นะฮะ เรียบร้อยอ่าเสร็จแล้วก็นะฮะคราวนี้เราก็มาตั้งค่าแบบว่าถ้าสมมติว่ามีคนคลิกเข้ามาปุ๊บนะมันก็จะมีข้อความ เป็นเหมือนกับข้อความต้อนรับเด้งเข้าไปนะฮะอันนี้ผมก็จะใช้ของที่มีอยู่แล้วนะฮะถ้าใครเนาะถ้าใครยังไม่มีก็ให้กดสร้างใหม่นะแล้วกด กดสร้างแชทตรงนี้นะฮะกดสร้างแชทปุ๊บ นะก็พิมพ์ตัวนี้ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะฮะ ส่วนใครที่อยากจะมีตัวเลือกแบบนี้อ่าก็ใส่ไปตามนี้นะฮะเนี่ยคำถามที่หนึ่งคำถามที่สองคำถามที่สามนะฮะเห็นไหมแต่ถ้าไม่อยากได้นะฮะก็ให้คลิกตรงนี้ฮะคำถามที่พบบ่อยตรงเนี้ย นะผมจะปิดไปกดว่าไม่มีนะฮะ ตรงนี้มันก็จะไม่มีมันก็จะมีแค่ตรงนี้นะโอเคแต่นี้ผมจะแล้วกด save นะฮะแล้วก็ใช้ได้เลยนะฮะก่อนอื่นก็ต้องสร้าง ตั้งชื่อก่อนเนาะตั้งชื่อก่อน แล้วกด save อ่าแต่นี่ของผมไม่เอาผมมีละ ผมมีละ อ่าฮะ ผมใช้แค่นี้พอสวัสดีค่ะขอบคุณที่ให้ความสนใจนะฮะ <laughs> แค่นี้นะฮะเรียบร้อย อ่า แล้วกดไปต่อ นะฮะยืนยันนี่คือเสร็จแล้วนะครับสร้างเสร็จเรียบร้อย นะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการสร้าง Ad Conversion แบบเข้าข้อความนะครับผมเราไม่ต้องแนบลิงก์นะฮะเราไม่ต้องแนบลิงก์เลยนะครับแต่ว่าเราจะใช้ Event นะฮะใช้ Event ที่เป็นแบบซื้อนะฮะนะครับแบบซื้อถ้าใครนะฮะถ้าใคร Event ซื้อเนี่ยไม่ถึง ไม่ถึงห้าสิบ นะครับต่ออาทิตย์นะฮะต่อเจ็ดวันเนี่ยก็ขยับมาใช้ตัว Add to Cart แทนนะฮะเหมือนกับที่เคยพาทำในยิงยิงเข้าแบบเว็บไซต์เนาะนะครับประมาณนี้นะฮะโอเคเจอกันครับสวัสดีครับ